สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ดวงปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนไม่ว่าศาสตร์ใดๆ ก็มารับชมรับฟังรับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เรามาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนกรกฎาคม เราเริ่มจากการงานนะคะ ขอให้ ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เข้าครึ่งปีหลังแล้วนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆในทุกเรื่องนะคะ ชาวราศีเมถุนไพ่ใบแรกการงาน โอ้โห พระพายเลยนะคะ ลมร้อนเดือนเมษายนนะคะ ปักแรกเดือนกรกฎาคมอันดับแรกนี่ต้อง ระงับอารมณ์นะคะ ช่วงนี้อารมณ์จะฉุนเฉียวเป็นพิเศษนะคะ เหมือนแบบโอ้โหอะไรนิดอะไรหน่อยก็หงุดหงิดง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันดู ผันผวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในหน้าที่การงานเหมือนแบบคอยจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ จับไม่ได้เลย วางแผนแบบนี้มันก็ไปในอีกทิศทางหนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติก่อนสตาร์ท เออ <laughs> ไพ่ใบที่สองนะคะ ว้าว แต่มีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ไพ่เทพธิดาพระจันทร์นะคะ คือ ข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีการเฉลิมฉลองเลยนะคะ เออ คือแบบอย่างไรแล้วคุณจะเฉลิมฉลองอ่ะ มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานนะคะ ถ้ารองานอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่ออกแนวลักษณะจะได้งานแบบ งานที่มัน รอมันนานหรืองานที่แบบ เอ่องานเก่าๆย้อนกลับเข้ามาได้ หรือการเอางานเก่ากลับมาทำใหม่ หรือเอ่อได้งานที่ไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ คือแบบแต่อย่างไรแล้วมันก็เป็นข่าวดีของคุณนะคะ ไพ่ใบต่อไปใบที่สามคงเบ้ง โอ้โห คงเบ้งเลยนะคะ อย่างไรแล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบฉลาด เป็นคนที่เอาตัวรอดในหน้าที่การงานในทุกๆสถานการณ์นะคะ เออเก่งอะ คือพลิกแพลง พลิกแพลงได้ตลอดเวลา เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์คือดีนะคะ เออ ช่วงนี้ถ้าคุณวางแผนดีๆในหน้าที่การงานจะโดดเด่นมาก ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ โดยเฉพาะการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือการศึกษาเพื่อยกระดับของตัวเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อุ้ย ดีจังในเรื่องงานนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าระงับอารมณ์นะคะ อืม ปรับเปลี่ยน เอ่อ อารมณ์ตัวเองนะคะ emotional นะช่วงนี้นะคะ อะไรอะไรก็ดูแบบหงุดหงิดง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ ใต้สำรับ โอ้โห นะคะ บุญหนุนนำบุญส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ อุดมสมบูรณ์พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ บุญหนุนนำมากจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ เฉลิมฉลองแน่นอนนะคะ ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าคุณอยากจะไปเรียนต่อ ไม่ว่าอยากจะทำงานใดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูอาจจะแบบ ถึงแม้มันจะผันผวนเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยน แต่สิ่งที่ได้มานั้นน่ะ มันมาด้วยบุญหนุนนำจริงๆนะคะ จะเป็นการเฉลิมฉลองและเรื่องที่น่ายินดี อ่ะ ต่อไปเรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมถุน ปักแรกนะคะ เดือนกรกฎาคม จะเป็นอย่างไร เรามาดูกัน การเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โห การเงิน การเงินนี่ไวมากนะคะ ไปไวมาไวดั่งสายลมด้วยไพ่งานไพ่พระพายเลยนะ คือมันเหมือนลมเลยนะเงินเนี่ย มาแล้วไปแบบโอ้โห ฉับไวมาก เข้าออกซ้าย เข้ามือขวาออกมือซ้าย เข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ ก็ระมัดระวังการเงินนะคะ ไพ่ใบที่สอง เทพจันทร์นะคะ แต่อย่างไรแล้วนะคะ ในช่วงที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเงินมันติดติดแต่ขัดขัดขาดยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเงินมันจะมาให้คุณด้วยบุญหนุนนำนะคะ โอ้ ดีจังนะ ต่อไปนะคะ แต่ว่าคุณมีความสับสนหรือมีความไม่แน่ไม่แน่ใจบางอย่างเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องที่สามใบที่สามนะคะ เทพสุขนะคะ คือความสุขความสมหวังนะคะ โอ้โห ช่วงนี้รู้สึกว่าจะใช้บุญอย่างเดียวเลยนะ เออ ต่อบุญให้ตัวเองด้วยนะคะ หมั่นทำบุญทำทานเพื่อต่อบุญสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง แล้วการเงินคุณจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะใช้เงินอะไรไปเกี่ยวกับเกี่ยวกับความสุขส่วนตัว อย่างเช่นความสุข เอ่อ ส่วนตัว ความสวยความงามส่วนตัว ศัลยกรรมดูแลตัวเองหรือ เอ่อ ความสนุกส่วนตัวนะคะ อ่ะ ประมาณนั้นเลย ก็อย่า เอ่อ เสพสุขจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเงินมันก็ติดขัดได้ เพราะว่าเงินมันมาไวและไปไวดังสายลมจริงๆนะคะ ไพ่พระพายขึ้นมาตอกย้ำถึงเงินที่เข้าไวออกไว เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการเงิน อย่าเสพสุข อย่าใช้จ่ายมือเติบจนเกินไปในปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกความรักนางสีดา ไพ่คนโสดนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะแบบเออรักความโสดยังโสดต่อไปในปักแรกนะคะ คืออาจจะแนวออกแนวลักษณะแบบ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังก็เป็นไปได้ เหมือนแบบขออยู่เป็นโสดไปก่อนรักความโสดนะคะ ไพ่ใบที่สองสัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ คุณอาจจะเข้าใจตรงนี้ก็ได้เลยรู้สึกว่าโอ้โหขอโสดดีกว่า เพราะว่ามีรักแล้วมันมีทุกข์นะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เทพพระอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจ คุณจะเจอความรักใหม่ๆ รักที่ดี รักที่มาเติมเต็มก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ แต่คุณอยากจะโสดนะคะ เออ <laughs> คนอยากจะโสดนะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ พระขันธกุมารนะคะ คนอายุที่มี เอ่อ คนที่มีอายุน้อยกว่าโดดเด่นที่จะเข้ามานะคะ ถ้าคุณ เปิดใจจะเจอคนที่มีอายุน้อยกว่า คนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่มั่นใจในตัวเองนะคะอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเอออยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน อยากปลีกวิเวก อยากเข้าเข้าทางธรรม อยากมีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ใครที่รอบุตรอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้บุตรก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่มันออกแนวลักษณะยังนิ่งๆอยู่อะ มีไพ่พระขันธกุมารขึ้นมาก็จริงแต่ น่าจะยังไม่มานะ ถึงแม้จะเป็นไพ่เด็กก็เถอะนะคะ อืม ก็รอจังหวะและเวลารักษาสุขภาพดีๆ ก็ไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้นะคะอ่ะและนี่คือดวงปักแรกเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ